สวัสดีครับ วันนี้มีรถสวยๆมาเสนออีกหนึ่งคันนะครับ Yamaha rxs 115 cc รถคันนี้เอกสารชุดโอนครบภาษีเต็ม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 นกขี้ใส่หัวมันเนี่ย <laughs> เสียวจริง รถสวยครับคันนี้นะฮะเราจะแจ้งเลยนะครับรถมีตำหนิตรงที่ถังน้ำมัน ข้างในเป็นสนิมนะครับ เอาไปล้างหน่อยนะฮะแต่สตาร์ทติดเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟังนะครับไม่มีปัญหา ภาษีเต็มนะครับคันนี้ภาษีเต็ม แล้วก็อันดับต่อไปคือไฟเลี้ยว สายมีครบนะฮะต่อไปหมดแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ต่อเข้า นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะจุบน้ำมันนะครับจุบน้ำมัน ติดง่ายครับติดง่ายแต่ว่าถังไม่สวยครับถังนอกสวยข้างใน เป็นสนิมครับผมเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษีเต็มนะฮะเจ้าของยังอยู่ ดูรถที่รามอินทรานะครับ เรามาดูกันโดยรวมนะฮะภาพโดยรวมก่อนอ๋อเลอะสวยครับมีสนิมบ้างตามกาลเวลานะครับไม่มีฮะไฟหน้าไฟท้ายยังอยู่ครับผม การสตาร์ท เกียร์ครับ ไม่เชื่อมนะฮะไม่เชื่อมไม่เชื่อม ถังสวยครับถังขัดมาแต่ข้างในไม่สวย ข้างในเป็นที่กระหนิมนะครับ เบาะไม่ขาดนะฮะใช้งานเดียว ภาษีเต็มนะครับคันนี้นะครับมีสนิมบ้างนะครับตามสเต็ปตามกาลเวลานะครับ มองเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นเลย มองเห็นแล้ว สนิมครับ น้องหนิม ต้องเอาไปขัดไปทำนะฮะ ดูได้ที่รามอินทรานะครับ จะลงเบอร์โทรกับราคาไว้ด้านล่างนะครับ ย้ำนะฮะภาษีเต็มนะครับ โทรมาคุยกันได้นะครับเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวเราจะจุบกันนะครับจุบเพื่อสตาร์ทง่ายโอเคพร้อมยัง เอาพี่ทำให้กันถือให้ก็ได้ โอเค ให้มันเดินเงี้ยเดินเรียบๆหาทีเดียวติดนะครับ ถังสนิมข้างในนะครับแต่ว่า น่าใช้ เปิดไฟปะปิดไฟปะ นี่ไฟอยู่นี่ ไฟหน้าติดนะครับ เครื่องดีนะฮะก็มีดังบ้างตามกาลเวลา ไฟท้ายก็ติดนะครับแต่ไฟเลี้ยวต้องไปต่อนะครับเดินสายไปแล้ว ต้นหน่อย รถใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับเรื่องถังนะฮะเป็นสนิมเรา ต่อรองราคาก็ได้ครับเข้าใจอยู่ครับ ตรงนี้นะฮะรับได้ก็มาเอานะครับ ไม่ยากไม่ยากอยากขายครับอยากขาย เอกสารทุกคนครบนะครับคันนี้ ได้ป้ายยาวนะฮะคันนี้ลืมบอกไปได้ป้ายยาวนะครับได้ป้ายเดิมเลยนะครับนี่ ได้ป้ายยาวป้ายเดิมเลยนะฮะรถสระบุรีนะครับผม เจ้าของยังอยู่นะครับ โอ้โห เร้าใจครับเร้าใจรถขี่รถเก่าแต่เร้าใจครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ